สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการสร้างช่อง Facebook ให้ปังๆ และเติบโตอย่างมืออาชีพ และยังยืนสร้างรายได้สม่ำเสมอ ท่านฟังให้จบคลิป ท้ายคลิปจะบอกเทคนิคดีๆ มาฟังกันเลยครับ การสร้างช่อง Facebook ให้ดูเป็นมืออาชีพ และน่าติดตามนั้น มีขั้นตอนที่คล้ายกับการสร้างช่องบนแพลตฟอร์มอื่นๆ ครับ แต่มีจุดเด่นบางอย่างที่ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หนึ่ง. วางแผนและกำหนดเป้าหมาย กำหนดเนื้อหาและกลุ่มเป้าหมาย อยากทำเพจเกี่ยวกับอะไร เช่น ถ้าคุณอยากทำเพจรีวิวอาหาร กลุ่มเป้าหมายอาจเป็นคนที่ชอบหาของอร่อย หรือคนที่ชอบทำอาหาร การกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เนื้อหาของคุณเข้าถึงคนได้ตรงจุด สอง. สร้างเพจให้เป็นมืออาชีพ ตั้งชื่อเพจให้น่าจดจำ ชื่อเพจควรสั้น กระชับ และสื่อถึงเนื้อหาหลักได้ทันที ใช้รูปภาพโปรไฟล์ และภาพหน้าปกคุณภาพสูง รูปภาพโปรไฟล์ควรเป็นโลโก้ หรือรูปที่สื่อถึงตัวตนของคุณ ส่วนภาพหน้าปกควรออกแบบให้สวยงาม และดึงดูดสายตา อาจจะใส่ข้อความสั้นๆ ที่บอกว่าเพจของคุณเกี่ยวกับอะไร เขียนคำอธิบายเพจให้น่าสนใจ ในส่วนที่เกี่ยวกับหรือ about ควรเขียนคำอธิบายสั้นๆ ที่บอกว่าเพจของคุณคืออะไร ทำไมคนถึงควรมาติดตาม และอาจใส่ช่องทางการติดต่ออื่นๆ ไว้ด้วย สาม. สร้างสรรค์เนื้อหาและโพสต์อย่างสม่ำเสมอ สร้างเนื้อหาที่มีประโยชน์และน่าสนใจ เนื้อหาบน Facebook สามารถเป็นได้ทั้งบทความ รูปภาพ วิดีโอ หรือแม้แต่การไลฟ์ สิ่งสำคัญคือเนื้อหาต้องมีคุณค่าต่อผู้ชม อาจเป็นการให้ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ หรือให้ความบันเทิง วางแผนการโพสต์ การโพสต์อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้เพจของคุณมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา และอัลกอริทึมของ Facebook ก็จะมองว่าเพจของคุณมีความน่าเชื่อถือ ลองใช้เครื่องมืออย่าง Creator Studio ของ Facebook ในการตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าได้ สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตาม เมื่อมีคนมาแสดงความคิดเห็น หรือส่งข้อความมา ควรตอบกลับอย่างสุภาพและรวดเร็ว การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ติดตาม และทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเพจ สี่. โปรโมทเพจและวัดผล ใช้ Facebook Ads ถ้ามีงบประมาณ การซื้อโฆษณาเป็นวิธีที่รวดเร็วในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ แต่ควรตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายให้แม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ใช้ Facebook Insights เครื่องมือนี้จะช่วยให้คุณวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของเพจได้ เช่น ใครคือผู้ติดตามของคุณ โพสต์แบบไหนที่ได้รับความนิยม และช่วงเวลาไหนที่ควรโพสต์